สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องนาคาพลัดถิ่น เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดู ผู้หญิง สองคนนะครับ เขาทำงานทำความสะอาดโรงแรมเนี่ย เวลาเขาเริ่มทำความสะอาดตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ว่าเขาทำอะไรบ้างแล้วเขาทำยังไง ในการปูเตียงแล้วก็ใส่ปลอกผ้าห่ม เดี๋ยววันนี้ผมพามาดูนะครับ วิธีการทำความสะอาดสำหรับผู้หญิงสองคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ใครที่เข้ามาดูแล้วก็ ถ้า แบบคนที่เคยมีประสบการณ์ทำแล้ว ก็ ผ่านนะครับ สำหรับคนที่อยากจะทำงานโรงแรมแต่ไม่มีประสบการณ์ ก็เข้ามาดูคลิปนี้เป็นตัวอย่างได้นะครับ เข้ามาดูแล้วก็ มีข้อสงสัยประการใดก็ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบคอมเมนต์ให้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ไป
นี่เลย ให้ตามปกติ ให้ตื่นเต้น
นี่ครับมาดู วันนี้เราจะมาดู การทำงาน โรงแรมทำความสะอาดโรงแรมผู้หญิงสองคนเขาทำไงครับ ตั้งแต่เริ่มต้น มาก็จะเก็บขยะ
หลายค่ะ
ขยะก็จะมี อันนี้ขยะ อันนี้ขวด พวกพลาสติก พวกกล่องโฟมเขาจะใส่ถุงนี้ อันนี้ขยะทั่วไป เขาก็ใส่ถุงหนึ่งนะครับ เป็นสองถุง ก็จะช่วยกันเก็บขยะ ถ้ามีแล้วก็จะ มาเทในห้องน้ำแบบนี้นะครับ ก็จะเก็บขยะออกมา ขยะในห้องน้ำ
น่ากลัว
พอเก็บขยะเสร็จ ก็จะไป ถอดปลอกหมอนปลอกผ้าห่ม เคลียร์พื้นที่ ที่จะปูเตียงก่อน ถ้าผู้หญิงสองคนเขาจะทำแบบนี้นะครับ ช่วยกันสองคน อันนี้คือสภาพที่ พร้อมที่จะปูผ้าปูเตียงครับ อันนี้คือผ้ารองที่เป็น PVC กันเปื้อน กันที่นอนเปื้อน อันนี้ก็เอา ผ้าปูมาแล้วนะครับ อันนี้ผ้าปูเขาจะ จับคนละข้าง อย่างนี้นะครับ ถ้าผู้หญิงเขาจะทำคนละข้างแบบนี้ช่วยกัน ก็จะช่วยกันแบบนี้ ทำคนละข้าง เวลาดึงเขาดึงคนละข้าง แล้วก็ ยัดเข้าไป ช่วยกันก็ประมาณนี้นะครับผู้หญิง สองคน มาดูวิธีการใส่ปลอกผ้าห่ม ถ้าเป็นผู้ชายทำก็จะทำคนเดียวแต่ถ้าเป็นผู้หญิงทำเขาก็จะทำช่วยกันเหมือนกับ ตัวผ้าปูเมื่อกี้นะครับ ช่วยกันใส่คนละข้าง อย่างนี้ ก็จะจัดชาย จัดชายด้านล่างก็จะ มานี้เดี๋ยวจะดึงขึ้นอีกนิดนึงนะครับเพราะว่าชายข้างล่าง มันลึกไป ก็จะพับ เพราะว่า ถ้าลมมันอยู่ข้างในเยอะมันจะพองมันจะไม่สวยแล้วก็ดึง จัดระเบียบ ครับ ชายด้านล่างก็จะประมาณนี้ ทีนี้ก็ใส่ปลอกหมอน หมอนที่นี่เราใส่ หมอน4ใบ ใส่หมอน4ใบ หมอน4ใบ ก็จะมีเสื้อกาว2ตัวนะครับ
เดี๋ยวนี้ถูก
เสื้อกาว2ตัวถ้ามันไม่ค่อยเรียบมันลม มันอยู่ข้างในปลอกผ้าห่มเยอะเวลาลมมันออกมันก็จะทำให้ผ้าห่มมันย่นเขาก็จะปะเก็บเข้าไปข้างในนะครับรายละเอียด นิดหน่อย
ระบบ
แต่ว่าล่างกระตุกนิดนึงนะ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะวางเสื้อกาว ตรงนี้2ตัวนะครับ พอเสร็จจากตรงนี้ นะครับ อีกคนนึงก็จะเก็บรายละเอียดข้างในนะครับอีกคนนึงก็จะ ไปเข้าห้องน้ำแล้วทีนี้ไม่ใช่ปวดท้องนะครับไปทำความสะอาดห้องน้ำ ก็จะล้าง แต่ห้องนี้เป็นห้องธรรมดาไม่มีอ่างอาบน้ำนะครับก็จะมีอ่างล้างหน้ามีชักโครก รายละเอียดแล้วก็จะ ล้าง เช็ด ตรงนี้รูระบายน้ำแล้วก็จะ เปิดฝาขึ้นมาทำความสะอาดนะครับบางทีมีผมมีอะไรของลูกค้าที่เขาอาบน้ำลงไปอาจจะทำให้มันตัน เราก็จะล้าง นะครับก็จะประมาณนี้3ขวดก็จะเป็นขวดแชมพู ขวดครีมนวดแล้วก็ครีมอาบน้ำ แล้วเขาก็จะล้าง น้ำแล้วก็เช็ดแห้งนะครับเดี๋ยวเรามาดูตอนนี้เขาเช็ดอีกทีนึง มาดูคนข้างใน คนข้างในก็จะเติมผ้า นะครับ อันนี้ผ้าขนหนูผืนใหญ่1ผืน แล้วก็ผืนเล็ก3ผืน ลักษณะการพับแบบนี้แล้วก็ม้วน แล้วเขาก็จะม้วนเข้ามา เก็บตัวตะเข็บไว้ข้างในนะครับก็ประมาณนี้ เสร็จสับ ส่วนตรงนี้กระดาษทิชชู่ เราจะพับเป็นมุมสามเหลี่ยมนะครับ ดึงมานิดหนึ่งมุมสามเหลี่ยม นะครับ ส่วนพวกกาแฟ ก็จะเติมกาแฟ2ซองชา2ซอง แล้วก็แก้วกระดาษ4ใบอันนี้ที่คน กาแฟ ห้องนี้นะครับ อันนี้ของเติมข้างในตู้เย็นนะครับ ก็จะมีน้ำ2กระป๋อง แล้วก็น้ำ2ขวด ประมาณนี้นะครับ
ก็เบิ่งให้เขาเซ็ต
คนข้างในก็จะ เก็บรายละเอียดเก็บรายละเอียดตรงนี้ก็คือพวก เช็ดคราบฝุ่นอาจจะมาจาก ผ้าฝุ่นที่เรา ผ้าปูเตียงของห่มเวลาเราสะบัดนะครับ มันจะมีฝุ่น คนข้างในก็จะ เก็บรายละเอียดตรงนี้เช็ดฝุ่นตามทีวีตาม กระจก ตามหน้าจอคอมพวกคีย์บอร์ดพวกโต๊ะพวกนี้นะครับ พวกโทรศัพท์พวกโคมไฟที่ห้อยลงมา คนข้างในก็จะทำประมาณนี้เสร็จแล้วก็จะถูพื้นนะครับ เป็นขั้นตอนสุดท้าย หลังจากที่เดินเก็บรายละเอียดเสร็จนะครับ คนข้างในก็ เช็ด เก็บรายละเอียดเกือบหมดทุกอย่างแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะเริ่มถู พื้นออกมาถูไล่ถอยหลังออกมาจาก ข้างในออกมาข้างนอกนะครับ ส่วนคนข้าง ห้องน้ำนะครับ ก็เช็ด เริ่มเช็ดแห้งออกมาแล้วก็จะมาเจอกันที่หน้าประตูห้องนะครับ ในห้องก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้ถุง ขยะ สำหรับใส่เศษกระดาษทิชชู่หรือเศษ ซองแปรงสีฟันซองสบู่ เนี่ยเช็ดแห้งก็จะประมาณนี้นะครับขวดแชมพูเราก็จะตั้งเรียงออกมาแบบนี้ ตรงนี้ก็จะปู ผ้าเช็ดเท้านะครับ หลังจากที่เก้าอี้แต่ก่อนเก้าอี้อยู่ตรงนี้ทีนี้เราก็ทำความสะอาดเสร็จปุ๊บเริ่มถูออกมาเสร็จปุ๊บเราก็เก็บเข้าไปข้างในเหมือนเดิมนะครับเข้าที่ อันนี้คือพร้อมสำหรับหนึ่งห้องนะครับ เราก็จะถูไล่ออกมา รองเท้าแล้วเขาก็จะเรียง รองเท้าสำหรับให้ลูกค้าใส่เรียงไว้ตรงนี้2คู่นะครับ เก็บรายละเอียดหน้าห้องนิดนึงนะครับเรียบร้อย สภาพห้องที่ทำเสร็จก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือพร้อมที่จะ ต้อนรับลูกค้าแล้วนะครับ ห้องก็จะประมาณนี้ ส่วนห้องน้ำก็ นี่ครับเรียบร้อยเช็ดพื้นเรียบร้อย แล้วเราก็จะถอดคีย์ ทำความสะอาดออกปุ๊บ แล้วไฟก็จะดับ พร้อมที่จะ ให้บริการ ประตูเรียบร้อยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่เรา พาไป ดูผู้หญิง2คนนะครับทำความสะอาดสายโรงแรมนะครับว่า ตั้งแต่เริ่มต้นเขาทำความสะอาดเนี่ยเขาเข้าไปเขา ทำอะไรบ้างนะครับเก็บขยะยังไง หรือผ้าปูเตียงยังไงปูเตียงแบบไหน แล้วก็ใส่ปลอกผ้าห่มแบบไหนสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมี เป็นคำตอบหรือเป็นแนวทางให้สำหรับคนที่อยากจะทำงานสายโรงแรมสำหรับเป็นผู้หญิงคู่นะครับ แต่ไม่เคยมีประสบการณ์นะครับก็ลองเข้ามาศึกษาตามคลิปนี้ดูนะครับ ก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืม กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน สำหรับช่องเราด้วยนะครับ ช่องนาคาพลัดถิ่นนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ